เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแพรมีการบ้านให้เด็กๆทำทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ชิ้นแรกค่ะให้เด็กๆฝึกท่องคำศัพท์ เอ บี ซี Book นะคะ หน้าที่สี่และหน้าที่ห้าค่ะ ส่วนงานชิ้นที่สองนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวหน้าที่สี่และหน้าที่ห้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวหน้าที่สี่ค่ะ อาหารที่หนูชอบนะคะ เขาให้เด็กๆวาดภาพอาหารที่ชอบและตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆอยากทานอะไรหรือว่าเด็กๆชอบทานอะไรก็วาดลงไปนะคะ ตัวอย่างคุณครูแพรชอบทานปลา คุณครูแพรก็จะวาดปลาลงไปเด็กๆชอบทานอะไร เด็กๆก็วาดลงไปได้เลยนะคะครูแพรชอบทานปลาก็วาดปลา แล้วก็ชอบทานแครอทก็วาดแครอทลงไป อืม ชอบทานอะไรอีกดีนะ ไข่ดาว อืม แล้วก็ชอบทานสปาเกตตี้ก็วาดเส้นไปนะคะ ใส่ผัก ผักด้วยนะคะ ผัก นี่อาหารที่คุณครูแพรชอบก็จะเสร็จแล้ว แล้วก็อย่าลืมระบายสีนะคะ ต่อมาหน้าที่ห้าค่ะ ภาพใดคือของเล่นเขียนตามรอยปะและเขียนวงกลมล้อมภาพที่สัมพันธ์กับคำว่าของเล่นนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะ T O Y ทอยของเล่นนะคะ T O Y ทอยของเล่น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  แล้วเราก็มาดูนะคะ ด้านล่างจะมีรูปภาพตัวต่อ รถไฟ แชมพู นี่ของเล่นไม้นะคะ ของเล่นไม้ แล้วก็ตุ๊กตา อันไหนเป็นของเล่นบ้างเอ่ย อันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลม ใช่ อันนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆก็วงกลม อันนี้ใช่ไหมคะ แชมพู แชมพูไม่ใช่ของเล่นนะคะ เด็กๆก็กากบาท ปูนี้นะคะ ใช่ของเล่น ตุ๊กตาก็เป็นของเล่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ การบ้านของคุณครูแพรยากไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องคำศัพท์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านภาษาไทยกันเยอะๆด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าคุณครูแพรจะเริ่มผสมคำภาษาไทยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ